โอ้โหดูชาร์จ skill เราเดี๋ยวจะมืดแล้วเนี่ย วันนี้แต่เอ๋ <laughs> ดูดิกลางคืนมัน warp อะไรก็ไวกว่า สนุกกว่าด้วย ไอ้เดี๋ยวโอ้โหผมก็ โลกอะไรวะเนี่ยนึกว่าจะโดดกลับ ได้ไม้อยู่ไม่ใช่ไม้ดิตู้อยู่บัดดีเพื่อน ก็กดตีมาไง
หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ 2,000 บาท ใช้โค้ดพี่ยีนรับส่วนลด 100 บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง w e l l y s i t e com นะครับ จุ๊บจุ๊บ
โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับในเกมนี้เราก็อยู่กับฆาตกรที่เหลท่อสุดในเกมนั่นคือ The Dredge นั่นเองกับเซตออนที่ดูเหมือนธรรมดาแต่ทำให้พลังช่วงพลบค่ำของเราอะ recharge ได้ไวแบบมากๆเลยนะก็คือแทบจะใช้พลังช่วงพลบค่ำอะได้ทุกๆ2นาทีเลยก็ว่าได้อะโดยอันแรกก็แผ่นมุงหลังคาร่วงหล่นที่ทำให้ความเร็วการชาร์จช่วงพลบค่ำอะได้ไวขึ้น 15% ถ้าเกิดเราอยู่ในตู้อะก็คือถ้าเกิดเรา warp หาคนอะหรือแอบตู้ดูคนอยู่อะก็จะทำให้เราได้ใช้พลังช่วงพลบค่ำได้แบบไวมากๆเลยแล้วก็อีก add-on หนึ่งจะเป็นจดหมายที่ถูกเผาโดย add-on นี้จะทำให้การ recharge พลังช่วงพลบค่ำได้ไวขึ้นอีก 25% ถ้าเกิดเราทำให้เซอร์เจ็บได้อะก็ถ้าเกิด2นี่มา combo กันนะก็อย่างที่บอกอะเราก็แทบจะได้ใช้ skill พลบค่ำได้แทบทุกๆ2นาทีเลยก็ประมาณนั้นโอเคแล้วก็ส่วนของ perk ก็จะเป็นแบบจัดเต็มเลยโดยจะมีล็อกมรณะกับเสียงประสานที่มาถ่วงเกมแล้วก็ perk ที่สามจะเป็นไร้ทางออกที่จะมากั้งโยกประตูตอนท้ายเกมเนาะ แล้วก็ส่วน perk สุดท้ายจะเป็น Save the Best ที่จะมาไล่คมๆนั่นแหละ โอเคก็จะมีตามนี้ เดี๋ยวเรามาดูในเกมดีกว่า Let's go dude โอ้โหรอบที่เป็นด่านแบบ ขาวๆมาเลย โอเคไม่ล็อกด่านคือด่านเนี้ยเป็นด่านที่เซอร์ค่อนข้างจะเล่นง่ายมากนะเพราะว่าเครื่องปัญหาง่ายมากอะ แล้วก็จุดวนเลยก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่มาตรงนี้ก่อน น่าจะมีคนหนึ่ง อ้าวทำไมแปลกๆอย่างงี้วะเนี่ย นี่ไงจริงด้วยโอ้โหมันเพลินเลย โอเคไม่เป็นไข่มุมอะเดี๋ยวค่อย ว่าไปดี ลบคนก่อนแล้วค่อยว่าแบบเก็บ stack ตอนพบค่ำ เอ้ยโอ้เดินติดเฉยเลยถ้าไม่ติดเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วอะ เดี๋ยวทำไมตัวพุ่งกันอ๋อไม่ใช่เป็นไลท์ต่างหาก ผมก็ตกใจหมด บอกคนปะเจ็บไหมปะถ้าเกิด กลัวเจ็บนึกว่าจะ โอ้โหทำไมตี้นี่แบบสุดจัดมากเลย อะไรกันสองสามคนวะเนี่ยสุดจัดเกิน เต๋มาถูกปะเนี่ยเอ้ยถูกอยู่ ทำไมด่านนี้เวลาว้าวแล้วมันแบบมันนี่เป็นไรอะกดตีไปเลย มันไม่เห็นอะไรเลยอะว้าวแล้วมืดตื้อๆเฉยมาแขวนไว้ก่อนคนแรก ก็ เห็นคนจริงๆอยาก warp ก่อนอะอยาก warp เก็บแบบอะไรนะ stack มืดก่อน ไหนเจอคนละเดี๋ยวค่อยว่ากันอะ มาให้มีฝั่งนี้ไหมฝั่งนึง เขาต่อกันปะ เขาต่อดีก่อน โอเคก็เก็บ จะได้เป็นฟอร์รามไปก่อน เอาไปใส่ รู้สึกตอนนี้ไม่ค่อยมีใครล็อกตู้เลยดีเลย ก็คือเราก็ warp ง่ายแหละ มีตู้เนี่ยหนึ่ง ไม่รู้จะโดดต่างโดดไม้ก่อน นี่ไงใกล้มืดละ ไม้ก่อนสวย มานี่ เรียบร้อยโดดมาหาเราอย่างนี้ <laughs> โคตรยังเลท่อ หมานี่ไง ก็มือแบบคมๆไปแล้วกันโอ้โหด่านนี้มันไม่ค่อยเห็นเลย มีปะนี่ไงมีที่คนหนึ่งหายวะเนี่ย โอ้โหแล้วไม่ยอมแบบไม่ยอมวิ่งเลยนะ คือเป็นคนที่ค่อนข้างใจนิ่งมากๆอะ วนปะไม่น่าวน ไอ้เพื่อนเอาไปไหนโอเคเอาไปนู่นละก็ตามมาดาดีกว่า ข้างในมีไม้อยู่น่าจะเสียไม้ก่อนปะโอเคกดตีมา เอ้ย ไม่มีการวนอะไรนั้นตอนนี้ เอาไปไหนเพื่อน น่ามี ตู้อยู่ออกทางไหน โอ้โหเราล็อกตู้ก่อนด้วย โอเคไม่เป็นไรอะ เราดีชาร์จไปแล้วโอ้โหแล้วด่านนี้เวลามันขาวแล้วมันแบบ มันประหลาดประหลาดอะ เอาลงมากันป่ะสวยผมก็มาไล่คนนี้ไง <laughs> เขาฉีกป่ะหรือวนต่อ วน ได้ไม้อยู่ไม่ใช่ไม้ดิตู้อยู่สวัสดีเพื่อน ก็กดตีมาไง เพราะว่าปั่นต่อแน่ฮะ สวัสดีเพื่อน โอ้โหล็อกตู้ก่อนด้วย ทันปะเนี่ย ทันอยู่ <laughs> โอเคเกือบไม่ทัน หลอกไฟมา โอเคเดี๋ยว skill cooldown อะ เอาว่ะ เอาสวัสดีเอาไว้ <laughs> เดี๋ยว skin ที่ bug กันแล้วดูเดี๋ยวเวลาอุ้มแล้วมันชอบแบบ bug หน้า skin โคตรกากโอเคเดี๋ยวค่อยชาร์จอะไรนะรัติการความมืดอะไรดีอะ สวัสดีเพื่อน เตะ ดึงก่อนปะ ไม่ยอมดึงด้วยเอ้ยดึงอยู่โอ้โหโคตรสุดเอาอยู่ตัวเองอย่างงี้ <laughs> คนที่โคตรโลกเลยเอาจริงถ้าเกิดผมไปหาอะไรนะน้องเฟิงนี่คือเกมแบบเกมจบเลยนะเอาน่าจะปล่อยตายแล้วอยู่ดีก็ไม่อยากเล่นเฉย ช่วยอยู่ โอเค หลังจากผมแขวนเมคคนี้เสร็จผมจะเข้าไปจำศีลแล้วนะในตู้อะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มืดละเดี๋ยวเรามาไล่เซอร์ตอนมืดดีกว่าน่าจะแบบ น่าจะมันกว่าการมาไล่ตอนกลางวัน เพราะว่ากลางคืนมัน warp เร็วกว่าชาร์จอะไรก็ชาร์จเร็วกว่า มา เรียบร้อยช่วยเลยโอเคมันก็เข้าตู้มาไงตอนนี้ เอ้าดิโอ้โหเดี๋ยวมาเจอเฉย ว่าจะไปจำศีล โอเคถ้าเจอก็เก็บได้เบสกันดีกว่าอ้าวลงไม้พวกก่อน รอบไม้คือแบบ รอบไฟมาเอ้าอะไรวะเนี่ยอ๋ออะไรก็ว่าโดดมาหาเราทำไม ไม้อีกไกลมากอะอันนี้บอลไทม์ป่ะ80 วิ เราทำ80 วิไปก่อน โอเคผมว่าผม warp กลับไปข้างนั้นดีกว่า น่าจะปั่นต่อนะคิดว่า โอ้โหดูชาร์จ skill เราเดี๋ยวจะมืดแล้วเนี่ย เฮ้ยมาปะโอเคเอามืดเลยเอามืดเลย โอเคไปนู่น จัดหนามาไงตอนนี้ เอาถอนเสาเฉยโอ้โหดูจะไปที่อื่นแล้วน่ะ เป็นคนแบบสุดยอดมาก ฟาร์มแต้มบ้าอะไรอย่างงี้โอ้โหรอบบนแบบประหลาดประหลายแล้ว ตรงนี้ ไว้ก่อนอ้าวไม่ยอมล้มโอเคก็เก็บเซตเบสนะ เรียบร้อยเครื่องแรกเพิ่งติด โอเคผมก็ ขึ้นบนปะขึ้นบน เรียบร้อยหวัดดีเอ้าโอ้โหมีต่างได้เฉยเลยเต๋ เอ้าไหนวะเนี่ยเอาไปนู่น ตกใจหมด วันนี้แต่เอ๋ <laughs> ดูดิกลางคืนมัน warp อะไรก็ไวกว่า สนุกกว่าด้วย ไอ้เดี๋ยวโอ้โหผมก็ โลกอะไรวะเนี่ยนึกว่าจะโดดกลับโอเคแล้วก็มืดโคตรนานนะ ก็ เหมือนเดิมไปจำศีลต่อแล้วกันตอนนี้ มาเครื่องข้างหน้านู่นน่ะ คือมีคนมาปั่นแน่เครื่องเนี้ย เต้ ปั่นได้เยอะมาก ไม่มีใครมาปั่นโอเคผมก็รอตัวนี้แหละเดี๋ยวเขาก็มาปั่นต่อเอาว่าคืนนี้ได้โคตรเยอะไม่ปั่นไม่เป็นไรนะ คือเราแบบจะมืดอีกรอบแล้วเห็นปะ <laughs> ดูมันขึ้นเรื่อยๆเลยโอเคผมว่าผมไปหาคนแบบนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว พอดี เอ้ยเขารู้อ่ะเขารู้ผมอยู่ในเนี้ย เขารู้แน่นอนอ่ะ อยู่เดินหนีอย่างเงี้ยไม่กี่อย่างหรอกเอาจริง โอเคจะมืดแล้วไปที่อื่นดีกว่า หมาโอ้โหวาร์ปข้ามโลกเลยเนี่ยดูดิมืดแล้วอ่ะสุดยอดนะ <laughs> ไม่อยู่อยู่นู่นโอเควาร์ปไปเลย วาร์ปข้ามโลกเลยครับ นี่สวัสดี <laughs> โอ้โหแล้วคือขี้เกียจเก็บสเตเบสด้วยไม่เป็นไรฮะ เครื่องมันเล็กติด โอ้โหก็ติดเล่นไง จะวาร์ปอย่างเดียวเลยจะคือแบบจะเข้า ที่มืดอย่างเดียว โอ้โหไปนู่น ไปไหนไปละ ข้างในมีนั่นอยู่ ทำไมกันปะเอาไม่ยอมล้มด้วยบาลานซ์ปะเนี่ยบอกเคยไม่ใช่ก็กดตีมาไง เรียบร้อย คือผมชอบตัวนี้เวลาตอนกลางคืนมากเลยฮะคือตอนกลางคืนมันแบบมันสนุกอะมัน warp อะไรก็ไวข้ามโซนอะไรก็ไวอะโอเคแขวนมา หมาเครื่องนี่ปะ โอเคไม่ใช่เครื่องนู้นน่ะ นี่ไงนี่จริงด้วยโอ้โหเป็นคนอยากปั่นคันนี้ให้ได้ โอเคก็กระทืบมาก่อน ตอนนี้ perk อะไรเราครบหมดนะก็ จะเล่นอะไรก็ง่ายหน่อย เอาไปไหนอะ อะไรไม่มีคนโอเคช่างมัน ไป บ้านใหญ่ดีกว่าบ้านใหญ่น่าจะปั่นอยู่โอเค ว้าไปเลย เต๋ โอ้โหตอนนี้ไม่ได้ต้องขึ้นบนนี้ เห็นปะโอ้โหไม่เห็นอะไรกันนะ เมื่อกี้ดูดิฮะ ตอนนี้คือแบบ skill พลังเรากลับมาครึ่งหนึ่งอยู่แล้วอะคิดว่าอย่างเลทอมาก เอ้าคนนั้นโอเคยังไม่ซ้ำเมกนะแต่จริงๆควรซ้ำก็เถอะเพราะว่าเครื่องมันเหลือ2เครื่องละ ไปไหน วาร์ปไปไง เอาอยู่ไหนเนี่ยเอาวิ่งฉีกไปก่อน โอเคตอนนี้คือต้องให้คนตายเป็นคนละไม่งั้นนี่คือแบบเราแย่แน่เพราะว่า ท้ายเกมแล้วแค่มีแบบ perk เดียวเองเห็นลิซ่าข้างหลังนะ เอ๊ะโอ้โหไม่โดน วนต่อป่ะน่ะ โอเคหลังนี้เต๋สวัสดีเพื่อน ลิซ่าน่าจะไปแล้วนะคิดว่า เอ้าไม่ใช่ปันอยู่ป่ะน่ะ โอ้โหหมอกโคตรหนาเลยมีคนล็อกออฟฟิลิงหมอกหนามาแล้วคือมองทางแทบไม่เห็นเลย ไปใส่ ไปไหน โอ้โหล็อกตู้ก่อนโอเคไม่เป็นไร หมาโอ้โหแล้วคือวิ่งฉีกโคตรสุดอะ มาต้องเอาคนตายไปคนละผมติดเล่นมากไปแล้วอยู่ตู้นานเกิน อาหารตัวต่างต่อ โอเคลิซ่าเกิดเล่นเป็นต้องบล็อกนะคนที่เล่น perk อะไรอะ ก็ตีไปเลย นี่ไงโอเคคนที่ตายแล้ว ลิซ่าไหนไว้เนี่ยโอเคไม่น่าอยู่แถวนี้โอเคมันก็ warp เข้าบ้านใหญ่ก่อนเลยไงให้มืดก่อนเลยอะ ถ้ามืดก็ ชีวิตก็ผาสุกยิ่งขึ้น โอ้โหเอ้ยปั่นต่อจริงกันเนี่ย ก็คือแบบไม่ได้ยินเสียงหัวใจใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวก็ไม่อยู่แล้วนะเห็นรอยเท้าแบบ นึกออกไปข้างนอก ขึ้นบนปะ อ้าวไม่ใช่ อ้าวผิดตู้ตู้ไหนวะเนี่ยอยู่นี่ โอ้โห ยี่แบบวาร์ปกลับมาแก้เขินทันอยู่คนนี้ก็ตายแล้วปะแต่คือแบบ ขี้เกียจเก็บเซตเบสใหม่ ไม่ได้เก็บแล้วแต่หากแล้วเพราะว่าคนนี้ตายแล้ว ตายอยาก มาตอนที่ผมเอาเซตเบสไปทำแมวอะไรวะเนี่ย ก็คือแบบ ไม่เคยจะเก็บได้เกิน5เลย นี่ไงมา2คนแล้วก็มีการยกประตูอยู่ น่าจะพอได้อยู่อะ มาเพื่อนเอาไปใส่ มาว้าไปก่อน เจอปะเนี่ย ไม่น่าเจอ นี่ไง ขยกประตูกั้นแล้ว ใครเป็นคนมาสะกิดวะเนี่ยเดอะไวตี้ปะ อ้าวออกไปไหนวะเนี่ย วิ่งยาวเลย เป็นลิซ่าลิซ่าต่างหาก โอเค วาร์ปใส่ไป เอาออกไปไหนวะเนี่ย จะบอกว่าวิ่งยาวเลยอะ อ๋อคนนี้คือสายเนียนนะลิซ่าคนเนี้ยวิ่งกลับปะโอเคเหมือนลิซ่าจะกลับมานะ เนี่ยเห็นเนี่ย เต๋ เอาเงินปะนี่ไงลิซ่าอยู่นี่ เดินกลับมาหาเฉยเลย โอเคตอนนี้ก็ไม่มีใครได้เปิดประตูรีบลงคนนี้ก่อนแล้วก็ไปคุมประตูก่อนนะ ดูจะไหวไหม โอเค ยกประตูหายกั้นแล้วดับเบิลตี้จะเปิดปะไม่น่าเปิดเร็วนี้ ตรงนี้ไม่มีไม้นะ ก็ ลงไม่ได้ก่อน ลงไว้ก่อน สวย เปิดเป้านี่ไงเดวิตี้กำลังเปิดอยู่เลย นั่นไป โอเค ถ้าเกิดลิซ่าไม่มีลูกเองก็ถือว่าชนะแล้วฮะตานี้ เอาอยู่ไหนเนี่ย เอาโอ้โห อ้อมเนิน แทบไม่เห็นตัวโคตรอย่างเท่ เอาออกไปไหนวะเนี่ยออกไปนู่น โอเค ผมก็ ขึ้นมันปะ ดักหนาไปก่อน เต้โอ้โห ล็อกตู้เฉยเลย ล็อกตอนไหนวะเนี่ยอยู่นี่เอ้ย เดินติดตู้ สวัสดีครับ โอเค ตอนนี้ก็ confirm ตายแล้ว ไม้ไม่มีด้วย ไปจริงเพื่อนปะ ยอดเกิน อะไรเป็นคนสุดจัดขนาดนั้น มา warp หาก่อน เอาออกไปไหนวะเนี่ย ไอ้ข้างบน <laughs> สวัสดีเพื่อน <laughs> ตกใจปะล่ะ ตอนนี้ที่แบบ พี่เล่นตอนกลางคืนโคตรบ่อยอ่ะวันนี้ก็ เรียบร้อย โอเค ตานี้ก็ เป็นอีกหนึ่งใจออนที่ผมว่าโอเคสำหรับตัวนี้นะ คือตัวละครตัวเนี้ย มันจะเก่งมากในช่วงพลบค่ำอ่ะ ถ้าเกิดเราทำให้มันแบบพลบค่ำบ่อยขึ้นได้อ่ะ ก็คือแบบไล่โคตรมัน คืออย่างที่เห็นอ่ะจะ warp จะอะไรก็แบบสุดยอดอ่ะจีฮะเนี่ย <laughs> โอเค ไม่จะติดเล่นไปหน่อยตอนช่วงกลางเกมก็สนุกดีอ่ะจีผม โอเค ก็อย่าลืมนะคิดถึงคุณฟังคิดถึง holysize.com นะครับ จุ๊บจุ๊บ